คุณผู้ชมครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่คือปฏิบัติการด่วนพิเศษของตำรวจกองบังคับการกองปราบปรามบุกไปที่บ้านหรูแห่งหนึ่ง ย่านพุทธมณฑลสาย 2 ไปจับกุมใครครับ แม่ของเสี่ยโป้นะครับ ตามรายงานบอกว่าเดินทางกลับเข้ามาในประเทศพร้อมกับผู้หญิงอีกหนึ่งคนมากบดานอยู่ที่นี่ หลังจากถูกออกหมายจับนะครับ อยู่ในขบวนการอาชญากรรมเว็บไซต์พนันออนไลน์นะครับ ถูกแจ้งข้อกล่าวหาทั้งจัดให้มีการเล่น เชิญชวน และข้อหาฟอกเงิน ตอนที่ตำรวจไปจับเนี่ยนะครับ เจ้าตัวเนี่ยเหมือนกับพยายามจะปีนกำแพงบ้านหนีนะ <laughs> เห็นทรงแบบนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ธรรมดานะ ก็ยังมีแรง ก็ยังมีไฟ แถมจำชื่อตัวเองไม่ได้นะครับ เพราะตำรวจถามว่า ใช่คุณบานเย็นหรือเปล่า เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาล เจ้าตัวบอกไม่ใช่ ไม่ใช่ชื่อบานเย็น ชื่อว่าบุษบา บุษบาไม่ใช่บานเย็นนะครับ อย่างไรก็ตามตำรวจก็ยืนยันที่จะจับกุมตัวตามหมายจับของศาลไปควบคุมดำเนินคดี เจ้าตัวปฏิเสธนะครับ ว่าไม่ได้กระทำความผิดฐานร่วมกับขบวนการฟอกเงินเว็บไซต์พนันออนไลน์ ไอ้บัญชีที่ตำรวจไปเจอเนี่ยเป็นบัญชีที่มีไว้สำหรับเล่นพนันออนไลน์เท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยกับขบวนการฟอกเงิน โอ้โห จะเป็นยังไงก็ตามแต่นะครับ ต้องไปสู้คดีในชั้นศาล เพราะถึงปัจจุบันนี้ลูกชายของคุณแม่นะครับ ก็ยังถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำนะครับ เดี๋ยวผมมีอีกหนึ่งคลิปนะ ให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าสภาพตอนจับกุมเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
อันนี้หมายจับศาลอาญา
ไม่ได้หล่อขนาดนั้นนะ
เอาไว้หลังรถนะ 564
โอ้โห ไล่หลบ
พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม พันตำรวจโทกิตติชัยโยนะ หญิง ด้วยนางสาวบานเย็น ชาลา
คนไหนผู้หญิง
หมายเลขประจำตัวประชาชน
นี่ นี่ ที่คลุมผ้า
เนาะ ซึ่งก็ต้องหา
มาอยู่กับพี่เฟิร์สเลย
ความผิดฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบาย
บูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับ ผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิต ผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพ มีทั้งวิตามิน แล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับ ที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับ เรื่องสมอง เรื่องความจำ เรื่องระบบประสาท เรื่องของสายตา เรื่องของหลอดเลือด เรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง 390 บาทเท่านั้นนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับ ก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา หรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับ หรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับ ชุดละ 390 บาทนะครับ มีทั้งหมดเนี่ย 10 ซองนะครับ ผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละ อยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดัง ๆ ได้ แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะ ก็คือดูแลสุขภาพนะครับ ช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้น ใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ทั้งควบคุมน้ำหนัก ทั้งหาของมีประโยชน์ ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับ เพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเอง หรือจะไปผสมในโกโก้ น้ำส้ม น้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่ เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุด แต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาท เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้าง หากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับ ส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับ ผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟ เพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับ ตอบโจทย์ตัวเองก่อน ส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยให้มันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับ ต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่ารา ถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไง ก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้น แต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียง แล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง 300เท่าไหร่390 บาท 1 ชุดมี 10 ซองนะครับ หากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับ มีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับ หรือก็ Inbox ก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับ ส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ 40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อย เห็ดหลินจือครับ คุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์ พาร์กินสันและบำรุงดวงตา เห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสัน อัลไซเมอร์ ซึมเศร้า และเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง และเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับ เห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วย ป้องกันแบคทีเรีย และก็เนื้องอก เห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง นอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็น วิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกัน และวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อม คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับ เพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับ เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับ ระบบสมองความทรงจำระบบประสาท หลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไป รับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับ การที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับ คือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้ว มันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟ ผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วย ผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกัน แล้วก็ตอบโจทย์ตัวเอง แล้วก็กินเองด้วยนะครับ ของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ 390 บาทเท่านั้น ขอบพระคุณที่เอ็นดู และก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy Yukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน ขอบพระคุณครับ